สวัสดีค่ะ พบกับจาดีในรายการ I am Jadee ค่ะ แล้ววันนี้จาดีจะมาสาธิตทำเค้กตัวหนึ่งที่เป็นเค้กตีอันดับ top ไฟว์ เลยค่ะ นั่นก็คือ Chocolate cake นั่นเอง แล้ว Chocolate cake วันนี้ก็จะเป็น Chocolate cake ที่สามารถตีได้ด้วยมือค่ะ ไม่ต้องง้อเครื่องเลยค่ะ แล้ววันนี้พิเศษสุดก็คือวันนี้วันเกิดของหลานค่ะ เลยจะทำเค้กที่เป็นเรื่องราวการ์ตูนที่หลานชอบนั่นก็คือปีเตอร์แพนนี่เอง แล้วก็มีกัปตันฮุกด้วยค่ะ ขอพิเศษก็เลยชื่อเค้กตัวนี้ว่าเป็น Chocolate cake หรือว่าเป็นปีเตอร์แพน Chocolate cake นั่นเองค่ะ อยากรู้ว่าทำยังไงเราต้องไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ จาดีจะเริ่มจากที่ผสมเนื้อเค้กก่อนเลยค่ะ เป็น Chocolate cake ค่ะ เริ่มที่แป้งเค้กค่ะ ก่อนอื่นเลยจะต้องร่อนลงไปก่อนเลย นี่จาดีมีที่ร่อนแล้วก็ใส่แป้งเค้กลงไปเลยค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ร่อนเลย ที่เป็นของแห้งทั้งหมดเลยค่ะ มีแป้งเค้ก มีผงฟูค่ะ ลงไปเลย เป็นกลิ่นวานิลาผงค่ะ ลงไปเลยสุดท้ายก็เป็นผงโกโก้ค่ะ จาดีจะร่อนของแห้งทั้งหมดนี้ลงไปให้เสร็จก่อนค่ะ กลับมาดูอีกทีนึงหลังจากที่ร่อนเสร็จแล้วทำอะไรต่อค่ะ ต่อไปค่ะเราจะใส่น้ำตาลค่ะ ลงไปทั้งหมดทีเดียวเลย ผสมให้เข้ากันด้วยไม้พายนิดหน่อยเลยค่ะ ให้พอเขาเข้ากันเป็นส่วนผสมเนื้อเนียนๆ ประมาณนี้แล้ว ต่อไปค่ะจะใส่เป็นนมสดรสจืดค่ะ เป็นอุณหภูมิห้องนะคะ ไม่เอานมเย็นๆมาใส่นะ แล้วก็ค่อยๆตีเลยค่ะ ลงไปทั้งหมดเลย หลังจากนั้นจะเป็นน้ำมันค่ะ วันนี้จะดีใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีไม่ต้องซีเรียสเลยค่ะ ใช้เป็นน้ำมันพืชได้ หรือว่าใครชอบเป็นน้ำมันดอกทานตะวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยก็ค่อยๆลงเลยค่ะ แต่น้ำมันรำข้าวจะดีชอบใส่ตรงที่ว่ากลิ่นเขาจะหอมกว่าน้ำมันพืชธรรมดาอีกนิดนึง คนพอเข้ากัน แล้วจะใส่ส่วนผสมสุดท้ายแล้ว เข้ากันง่ายมากสูตรนี้ สุดท้ายจะเป็นไข่ไก่ค่ะ ลงครั้งหนึ่งสองฟองได้เลย แล้วก็คนให้เขาเข้ากันค่ะ ใช้แรงนิดนึงแล้ว คนให้เขาเข้ากัน เฮ้ย เข้ากันแล้ว น่ามหัศจรรย์มาก เข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูพิมพ์กันว่าใส่พิมพ์กันยังไงค่ะ ค่ะหลังจากที่ผสมคนเข้าได้เรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็จะเตรียมถาดกันวันนี้พิมพ์ของจาดีเป็นครึ่งปอนด์สองพิมพ์ค่ะ ใครอยากจะใส่เป็นพิมพ์หนึ่งปอนด์ก็ได้นะคะ หรือเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมแล้วแต่เลยค่ะ รูปหัวใจตามชอบเลย เป็นพิมพ์ครึ่งปอนด์สองพิมพ์แล้วก็เทส่วนผสมลงไปเลย หรือใส่ประมาณสามส่วนสี่อะค่ะ แล้วเดี๋ยวจะเข้าเตาอบกัน เดี๋ยวจาดีจะใส่อย่างเงี้ยค่ะ ให้ได้สองพิมพ์เลยค่ะ เข้าเตาอบนะคะ เป็นไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศา เป็นไฟบนไฟล่างค่ะ เดี๋ยวจาดีใส่เตาแล้วกลับมาดูอีกทีนึงว่าหลังจากอบเค้กเนี่ยค่ะ เราจะทำอะไรกันต่อค่ะ ระหว่างที่รอเค้กอบสุกค่ะ เราจะมาดูขั้นตอนต่อไปกันจะดีมีช็อกโกแลตสอดไส้เวเฟอร์ค่ะ จะเอามาหั่นครึ่ง เตรียมเอาไว้สำหรับตกแต่งเค้กค่ะ แล้วก็หั่นเป็นครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่จานไว้เลย ทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะดีทำหมดนี้กันค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ระหว่างที่เค้กยังไม่อบสุกเลยค่ะ เดี๋ยวจาดีจะมาผสมสีวิปปิ้งครีมกันที่เราเตรียมไว้ตอนแรกวิปครีมอะค่ะ ที่เป็นสีขาวเลยทำให้กลายเป็นสีฟ้ากันจาดีจะทำเป็นสระน้ำค่ะ ก็ใส่ลงไปในชามเลย แล้วก็ใช้สีผสมอาหารค่ะ วันนี้ใช้เป็นสีน้ำนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นสีฟ้าเข้มกับฟ้าอ่อนน้ำจะได้มีแบบว่าโทนน้ำนิดนึง ฟ้าเข้มใส่เยอะหน่อย แล้วก็ฟ้าอ่อนนิดเดียว คนให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้ค่ะระหว่างรอเค้กสุกอีกแล้วค่ะ จาดีก็จะมาปั้นตัวจระเข้ ใครเคยดูในเรื่องเขามีจระเข้ใช่ไหมที่จะอยู่กับกัปตันฮุกตลอดเวลาจะกินกัปตันฮุกตลอด ก็เป็นตัวเขียวๆเนี่ยค่ะ ปั้นเขาอ้าปากอยู่แล้วก็ใส่ตาเขาจาดียังไม่ได้ใส่ตาเริ่มใส่ตาเขาแล้วค่ะ ปั้นเป็นกลมๆแล้วก็ใส่ตาเขากัน จะปั้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ กลับออกมาอีกทีเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าในเรื่องปีเตอร์แพนจาดีจะปั้นออกอะไรมาบ้างค่ะ ระหว่างที่รอให้เค้กอบสุกแล้วก็เย็นค่ะ ตอนนี้เขาเย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มาเริ่มแต่งเค้กกัน อย่างแรกเลยค่ะ จะเอาเค้กขึ้นมาบนฐานรองเค้กเลย ถัดมาก็ใส่เป็นวิปครีมสีขาว แล้วก็แต่งเลย จะทำเป็นสองชั้นค่ะ แล้วเดี๋ยวชั้นบนจะใส่อีกหนึ่งชิ้น เป็นครีมบางหน่อยละกัน จะได้ไม่หวานมาก แล้วก็ใช้สเปตูล่าปาดเขานิดนึง โอเค เรียบร้อย อีกหนึ่งก้อนเลยค่ะ ยกขึ้นมาวางกัน นี่ ต่อไปก็ใส่ครีมด้านข้างให้ทั่วเลย ใช้เป็นสีขาวเหมือนเดิมเลย ทั่วเลยค่ะ อันนี้ใส่แบบไม่ต้องแต่งให้เนียนกริบได้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีช็อกโกแลตตัวที่เราหั่นไว้เมื่อกี้เอามาแต่งด้านข้างกัน ก็ระดับหนึ่ง หมุนแค่พอทั่วๆ ตอนนี้ก็จะปาดครีมค่ะ แล้วก็ให้เรียบนิดนึงจะได้ติดตัวช็อกโกแลตสอดไส้เวเฟอร์เขาได้ง่ายค่ะ ปึ๊บ บางๆเลย แล้วก็เรียบนิดนึง โอเค ข้างบนไม่มีปัญหา เก็บเรียบๆธรรมดา หลังจากนั้นก็หยิบช็อกโกแลตเลย ติดได้เลยค่ะ ให้รอบเลย สนุกมากขั้นตอนนี้ชอบมาก แล้วก็อร่อยมากด้วย นี่แหละ ตัดสองกำลังดีสุด ต่อไปค่ะ เรามาแต่งครีมด้านบนกันที่เรายังไม่มีครีม จะดีมีสีฟ้าอ่อนค่ะ จะใส่เป็นน้ำให้เขาเหมือนเป็นสระน้ำตรงนี้ ขอรอบๆให้ทั่วก่อนเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ย จะมาทำลายได้แล้ว ให้น้ำเป็นสีนู้นสีนี้ ปึ๊บ ขอตรงนี้ แล้วก็เป็นสีเข้ม ทำเป็นลายน้ำได้เลยนะ ปึ๊บ สลับเข้มอ่อนได้เลยค่ะ เป็นตามสไตล์เลย ใครอยากทำแบบไหน โอเอีกนิดนึง หลังจากบีบเสร็จเรียบร้อยค่ะ จะเป็นเจลใสแต่งหน้าเค้กค่ะ อันนี้เป็นสำเร็จอะค่ะ มีเป็นสีฟ้าหรือว่าจะซื้อเจลใสแต่งหน้าเค้กที่เขาเป็นสีใสๆมาผสมสีฟ้าเองก็ได้ค่ะ แบบไหนก็ได้เลย อันนี้ของจาดีเป็นสีฟ้าสำเร็จเลย ก็ตัดออกนิดนึง แล้วก็บีบข้างบนเลย บางๆนิดเดียวพอนะคะ ถ้าบีบหนาเนี่ยเขาจะหวาน จะเอาทั่วก็ได้หรือว่าแค่พอเป็นลายให้เห็นเป็นลายน้ำก็ได้ค่ะ อันนี้แต่งตามสไตล์เลย โอเค เดี๋ยวจาดีขอใส่ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ ถึงขั้นตอนที่จาดีชอบสุดๆแล้วค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมทั้งหมดก็ลงตัวอยู่ข้างหน้านี้แล้ว จะมีเค้กที่เมื่อกี้จาดีสอนทำไปค่ะ แล้วก็ก้อนใหญ่อยากจะเป็นเนื้อเค้กช็อกโกแลตเหมือนที่จาดีสอนหรือว่าตามชอบเลยค่ะ อยากจะเป็นอะไรก็ได้ค่ะ จะประกอบร่างแล้วก็หยิบช็อกโกแลตขึ้นเลย แป๊บปรึ๊บ และก้อนนี้จะพิเศษตรงที่เขาเป็นช็อกโกแลตที่เปิดได้ค่ะจาดีจะเอาปีเตอร์แพนกับโจรสลัด เพราะฉะนั้นเขาต้องมีเงิน นี่จาดีมีช็อกโกแลตเป็นเงินเต็มเลยใส่เข้าไปข้างในค่ะ มีเป็นเหรียญ มีก้อนทองด้วย เดี๋ยวจาดีขอแต่งแล้วก็ ดูรายละเอียดนิดนึงค่ะ ออกมาดูอีกทีนึงค่ะ ว่าออกมาหน้าตาเขาจะเป็นยังไงค่ะ ว้าว มีทองเต็มเลย รวยแล้ว รวยแล้ว ลงไปหมดเลย ว้าวเต็มเลย เรียบร้อยแล้ว ชอบมาก ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ Chocolate cake หรือว่าจะเรียกว่าปีเตอร์แพน Chocolate cake ค่ะ ก็ลองทำตามได้เลยค่ะ ออกมาเป็นยังไงอย่าลืมส่งรูปให้จาดีด้วยนะคะ ถ้าใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืม thumbs up นะคะ หรือว่า subscribe ได้เลยค่ะ วันนี้จาดีแล้วก็แก๊งปีเตอร์แพนต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ชอบไหมแตม โอ้โห เฮ้ยเขินเขินอุ้ยมีลมออกไหมอ่ะลม